สวัสดีครับ กับผมเด็กชายธัชธรรมสายคติกร จากโรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีวิจิตร สำนักงานเขตบางบอน กรุงเทพมหานคร รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีวิจิตร ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง และเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษของกรุงเทพมหานครครับ โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีวิจิตรก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยนางเจริญจูฑวิภาสได้บริจาคที่ดินให้กับกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างเป็นสถานศึกษา โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีวิจิตร ตามชื่อบิดาของท่านครับ ปัจจุบัน โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีวิจิตร อยู่ภายใต้การบริหารงานของท่านดอกเตอร์อติพรนินขำ และท่านรองทั้งสี่ฝ่ายครับ โดยโรงเรียนอยากเห็นความสำเร็จในอนาคต จึงจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อผลิตผู้เรียนที่มีคุณภาพสู่สังคม ยึดมั่นในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะมาตรฐานสากล และมีคุณธรรมนำความรู้ครับ โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีวิจิตร เป็นโรงเรียนที่สวยสะอาด บรรยากาศวิชาการ มีการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนครับ อีกทั้งยังมีองค์หลวงพ่อบ้านแหลม อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และรูปปั้นคุณยายเจริญ ไว้ให้คอยเคารพ สักการะ ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลครับ อีกทั้งยังมีซอฟต์พาวเวอร์แห่งใหม่ของโรงเรียนพระยามน นั่นก็คือพระยามนคอฟฟี่ครับ ซึ่งจะมีชากาแฟรสชาติดี ขนมเค้กอร่อยๆ จากฝีมือพี่ๆมัธยมให้ทุกท่านได้ลิ้มลองกันครับ ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่า หากทุกท่านได้มาแวะเวียนในเขตบางบอนนี้ ผมอยากให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมสถานศึกษาแห่งนี้ครับ ผมและเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ